วันนี้จะอธิบายขันธ์5อีกแบบหนึ่ง คิดแบบไหนได้ก็จะอธิบาย แบบนั้นบางทีเพราะว่าแทคติกเทคนิคการอธิบายบางที บางคน อธิบายแบบหนึ่งบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ ถ้าอธิบายอีกรูปแบบหนึ่ง อาจจะเข้าใจมากขึ้น นะ ก็จะพูดแค่ขันธ์5เพียงแต่ว่า จะหาวิธีเทคนิคการนำเสนอ รูปแบบใหม่เรื่อยๆเพื่อให้ เราเข้าใจ ง่ายขึ้นนะ อันนี้คือร่างกายนะ ที่เกิดจาก การผสมกันระหว่างไข่ของแม่กับอสุจิของพ่อ จน พัฒนาการ มาออกมาเป็น มี ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ส่วนข้างในร่างกายก็มีตับไตไส้พุงม้ามปอดอะไร เป็นองค์ประกอบอยู่ข้างในนะ เราเรียกว่า รูปนะหรือว่ากายเนี่ยเป็นรูปธรรม มันไม่รู้อะไรนะส่วนกายเนี่ยมันไม่รู้อะไรมันไม่สามารถรับรู้อะไรได้มันเป็นแค่เครื่องมือเป็นแค่อุปกรณ์นะ สังเกตเห็นได้ง่ายก็คือตอนคนตายนะ คนตายเราไปเผาไฟเอามีดเอาอะไรมาตัดมาเฉือนมาอะไรเนี่ยมันไม่รู้สึก รับรู้ถึงความเจ็บปวดรับรู้ถึงอะไร ได้ ไปเผาไฟก็ไม่ร้องไม่โอดโอยไม่อะไรนะ เนี่ยเพราะว่า ตัวร่างกายหรือตัวรูปเนี่ยรูปธรรมเนี่ย มันเป็นสภาพที่ไม่รู้อารมณ์มันไม่รู้อะไรแต่มันรู้ได้เพราะมันมีวิญญาณมา มีวิญญาณมีจิตมีวิญญาณเนี่ย ซึ่งจิตกับวิญญาณเนี่ย เป็นตัวเดียวกันนะ เพียงแต่ทำหน้าที่ต่างกันก็เลยเรียกชื่อต่างกัน จิต เมื่อมันคิดปรุงแต่งเขาเรียกว่าจิต แต่พอมารู้อารมณ์ตามอายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือทางทวารหกอายตนะหกแล้วแต่จะเรียกเนี่ยเขาใช้คำว่าวิญญาณนะตอนมารับรู้อารมณ์ตอนมารับรู้ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย เรียกวิญญาณ แต่ตอนมันนึกคิดปรุงแต่งเนี่ยเขาเรียกว่าจิตแค่นั้นเองนะ พอมีวิญญาณมายึดมาครองเอามันก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมานะ ถ้าไม่มีวิญญาณมายึดครองตัวนี้มันก็ฝ่อไปแท้งไป ไม่สามารถดำรงอยู่ได้นะ หรือ พอถึงกาลเวลาระยะหนึ่งจิตวิญญาณออกไป ร่างกายนี้ก็อยู่ไม่ได้ก็แตกดับไปเน่าเปื่อยไปย่อยสลายไป ตัวนี้เป็นนามธรรมนะเป็นนามธรรมนามธรรม เป็นนามธรรมแปลว่าสภาพที่รู้อารมณ์ รู้อารมณ์ที่เรารู้ เห็น ว่าเราเห็นนั่นเห็นนี่ได้ยินเสียงนั้นเสียงนี้เสียงนกเสียง อะไรต่างๆนานาได้กลิ่นลิ้มรสรู้รสชาติ รู้สึกเย็นเจ็บ รู้สึกคันรู้สึก ทุกข์กายทุกข์ใจรู้สึกโกรธรู้สึกอะไรเนี่ย เกิดจากการทำงานของส่วนนามธรรมนะ มันมองไม่เห็น แต่มันรู้ทุกอย่าง เป็นสภาพที่รู้อารมณ์ ส่วนรูปธรรมเนี่ยหรือร่างกายเนี่ยเป็นสภาพที่ไม่รู้อะไรเลยไม่รู้อะไร แต่ ต้องสำคัญเหมือนกันทั้งรูปทั้งนามเนี่ย สำคัญพอๆกันเพราะต่างอาศัยซึ่งกันและกันนะ พอมายึดครองเนี่ย ก็เป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมาแล้ว พอคนไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยเราก็จะ เวลาเกิดอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดอะไรต่างๆขึ้นมาจะมีความรู้สึกว่าเป็นเราทั้งนั้นนะ ทำไมมาว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย มีตัวกูของกูขึ้นมายึดถืออารมณ์มันก็เลยเป็น ความทุกข์ไงเพราะเราไปหลงยึดเอา เป็นตัวเป็นตนเรา เนี่ยจริงๆเขาก็เป็นแค่สิ่งมีชีวิต อย่างหนึ่ง ซึ่งไม่แตกต่างกันเลยกับนก หนูปู ปลา ช้างม้าวัวควาย คนเราเนี่ยไม่แตกต่างกันเลยก็เป็นแค่สิ่งมีชีวิตเป็นขันธ์มีขันธ์ห้าเหมือนกัน นกก็มีขันธ์ห้า ช้างม้าวัวควายก็มีขันธ์ห้าเหมือนกันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ ดำรงสืบต่อกันไปเหมือนกัน แต่เพราะความ หลงคืออวิชชาความโง่ของเราเนี่ยเราเลยมายึดเอานะ เนี่ยเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยก็ เกิด อยู่ในนี้แหละ อยู่กับจิตเนี่ยเกิดกับพร้อมกับจิตดับพร้อมกับจิต เกิดที่เดียวกันนะ เวทนาก็คือความรู้สึกนะที่เรารู้สึกเย็นรู้สึกร้อนเนี่ย รู้สึกทุกข์รู้สึกพอใจไม่พอใจอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งรู้สึกเฉยๆก็เป็นเวทนานะความรู้สึก สัญญาก็ความจำที่เราบอก สิ่งต่างๆได้ว่า สิ่งที่เราเห็นเราได้ยินเป็นนั่นเป็นนี่ได้เนี่ยเพราะคือ อาศัยความจำทั้งนั้น นะ เราเปรียบเทียบว่าอันนั้นขาวอันนี้ดำ ก็อาศัยความจำนี่แหละ เพราะว่าเราเคย มีประสบการณ์มาก่อนว่าแบบนี้เรียกขาวแบบนี้เรียกดำอะไรเงี้ย เราอ่านออกเขียนได้เราเขียนหนังสือได้เราอ่านพูดภาษาอังกฤษได้ภาษาต่างประเทศได้ภาษาลาวภาษาไทยได้ ก็คืออาศัยความจำนี่แหละที่เราเคยร่ำเรียนมา ส่วนสังขารนี่ก็คือความ คิด ความคิดต่างๆ นั่นเป็นส่วนของสังขาร นะ ทั้งหมดเนี่ยพอมันทำงานร่วมกับจิตเนี่ย มันก็เลยทำให้เกิดมีอารมณ์ ต่างๆขึ้นมาแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาอารมณ์ของเราเนี่ย เดี๋ยวก็ รักเดี๋ยวก็พอใจเดี๋ยวก็ไม่พอใจเดี๋ยวก็ชัง เดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็เกลียด อยู่อย่างเงี้ยทั้งวัน ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมา เกิดสักพักหนึ่งมันก็ดับ แต่ถ้าเราไม่รู้เราก็จะไหลไปตามอารมณ์ยึดเอาอารมณ์นั้นนะเป็นตัวเป็นตนเรา เราก็จะไปอินกับอารมณ์ เป็นทุกข์เป็นร้อนกับอารมณ์ที่มันปรากฏขึ้นมา หลวงปู่มั่นใช้คำว่าเราไปเสวยอารมณ์ไงเราทุกข์เพราะว่าเราไปเสวยอารมณ์อารมณ์ที่จิตมันอาศัยเวทนาสัญญาสังขาร เกิดร่วมแล้วก็ปรุงแต่งออกมา แล้วเกิด ความคิดว่ามีเราเนี่ย เกิดเราเนี่ยไปเสวยเอาอารมณ์นั้นมันก็เลยทุกข์แต่ถ้ามันปรุงออกมาแล้วเราไม่ไปเสวยแค่รับรู้แค่เห็นมัน ว่ามีอารมณ์แบบนี้ปรากฏขึ้นมาแค่รับรู้เฉยๆแล้วก็ปล่อยวางไปปล่อยทิ้งไป ไม่สนใจไม่หัวซามัน มันก็ไม่มีใครไปเสวยเหมือนเราปรุงอาหารมาเป็นถ้วยเนี่ยใส่ถ้วยใส่จานมาแล้วไม่มีใครกิน ไม่มีใครกินมันก็อยู่อย่างนั้นของมัน มันก็มีอย่างนั้นของมันอารมณ์มันก็มีขึ้นมา แล้วแต่เวทนาสัญญาสังขารมันจะปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ย เวทนาสัญญาสังขารนี่เป็นตัวปรุงเป็นตัวปรุงแต่งให้เกิดอารมณ์ขึ้นมาตัวจิตก็เป็นแค่รับรู้อาการ เฉยๆเฉยๆนะแค่รับรู้เฉยๆนะแต่ตัวเวทนาสัญญาสังขารตัวสังขารนี่แหละตัวสำคัญที่สุดมันมีอยู่50ประเภท50ชนิดที่มันจะมาปรุงแต่งให้อารมณ์เรามันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป ตลอด ทั้งวัน มันเลยทำให้ เกิดอารมณ์มาได้ เป็น89หรือ121ประเภทนะที่เขาเรียนกันในพวกอภิธรรม นะ ปุถุชนเราเนี่ย เราไม่สามารถแยกออกได้ว่าอันไหนเป็นรูปอันไหนเป็นนามอันไหนเป็นจิตอันไหนเป็นเวทนาอันไหนเป็นสัญญาอะไรเป็นสังขาร มันปนมั่วซั่วกันหมดเลย มันผสมกลมกลืนกันไปหมดเลย กลายเป็นตัวเรายึดเอาหมดเลย เพราะนั้นมันก็เลยทุกข์ ที่เรามาปฏิบัติธรรมก็เพื่อจะออกจากทุกข์เนี่ยวิธีการ ก็คือ เรามาแยกมาถลุงมันออก สิ่งที่มันปนกันอยู่เนี่ยทั้ง รูปทั้งนามหรือกายกับใจเนี่ย หรือรูป เวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณเนี่ยสีชมพูเนี่ยวิญญาณ เราแยกให้เห็นว่าอะไรเป็นอะไรนี่แหละคือการ ปฏิบัติธรรมการถลุงแยกที่มันคอนทามิเนตมันเจือปนกันอยู่ มันเป็น purify วะ purity วะมันปนปะปนกัน มันปนกัน เรามาแยกออกมา ส่วนรูปธรรมเนี่ย ก็คือร่างกายเรานี่แหละ ซึ่งมีตาหูจมูกลิ้นกายใจตับไตไส้พุงผมขนเล็บฟันหนังเนี่ย มันแยกไม่ยากนะ รู้แล้ว การแยกก็คือ การรู้จักมันนี่แหละเห็นมัน รู้จักมัน ไม่ใช่ว่าจับแยกออกมา <laughs> เอามากองเป็นกองเป็นกองไม่ใช่อย่างนั้นนะ ตัว หลักที่เราจะรู้ต่อไปก็คือ ให้รู้จักเวทนาสัญญาสังขาร แล้วก็วิญญาณหรือจิต ให้รู้จักมันก็คือพอรู้จักมันมันก็จะแยกกันออกมา การปฏิบัติธรรมก็คือ เราแยกออกมาว่า อันนี้คือจิต อันนี้คือเวทนา อันนี้คือสัญญา อันนี้คือสังขารเนี่ย พอเราแยกรู้จักแล้วก็เห็น การทำงานของมันรู้จักมันแต่ละตัวแต่ละตัว มันก็เหมือนเราแยกมันออกมาเดิมทีมันปนกันอยู่เป็นเนื้อเดียวกันอย่างเงี้ย พอเราปฏิบัติธรรมปฏิบัติแบบไหนล่ะ ปฏิบัติก็คือสังเกต ดูมันนะ เรานั่งอยู่เนี่ยผมก็รู้สึกว่า มีลมมากระทบแล้วก็รู้สึกเย็น นี่ก็คือเวทนาไง รู้สึก ความรู้สึกเนี่ยเป็นเวทนา แล้วใครรู้อ่ะ รู้แล้วว่ามันเย็นเนี่ย ก็คือตัวจิตนี่แหละมารับรู้อาการที่เย็น แล้วใครบอกว่ามันเย็นล่ะก็คือสัญญานี่แหละเป็นตัวบอก หรือความจำ เราจำได้ว่าอาการแบบนี้มันเรียกว่าเย็น มันเรียกว่าเย็นก็ตัวนี้แหละ เนี่ยเราก็รู้จักแล้ว อาการเย็นเนี่ย อาการที่มันเย็นเนี่ยมันเป็นเวทนาหรือความรู้สึกเรารู้จักมันแล้ว ตัวที่มาบอกว่า ความรู้สึกแบบนี้ เขาเรียกว่าเย็นก็คือสัญญาความจำเนี่ย ตัวที่รับรู้ต่างๆรับรู้ทั้งหมดก็คือวิญญาณ หรือจิตนั่นเองมารับรู้ว่ามันเย็นรับรู้ว่า อาการของเย็นรับรู้ว่าตัวนี้บอกว่ามันเย็น แล้วก็ พอมันเย็นมันก็สบายไหมเนี่ยก็เป็นความรู้สึกอย่างหนึ่ง สังขารก็คิด เย็นสบายดีเว้ยเป็นตานอนเว้นใช่ไหม <laughs> มันเย็น หรือถ้าเย็นเกินไปมันก็คิดว่า หาผ้ามาห่ม หาเสื้อมาใส่เนี่ยสังขารคือความคิด เนี่ยมันทำงาน ประสานกันทั้งหมด ทั้งความรู้สึกความจำความคิดเนี่ยทำงานอยู่ ภายใต้การสังเกตของจิตทั้งนั้นเลย จิตรู้หมด รู้อาการว่ามันเย็นรู้ว่า มันเรียกว่าเย็น พอมันคิดว่า จะต้องไปหาผ้ามาห่มหาเสื้อมาใส่ ก็ตัวเนี้ยรับรู้ทั้งหมดเลย พอร่างกายมันเดินไปเอาเสื้อเอาผ้ามาใส่ ตัวจิตเนี่ยมันก็มารู้มาเห็นอาการของกาย ว่ามันเดินกำลังเดินไปหยิบเสื้อผ้า ตามันก็มองหาว่าเสื้ออยู่ที่ไหนผ้าห่มอยู่ที่ไหนตามันก็มองหา วิญญาณมันก็มารับรู้ทางตา นะ มันก็ส่งกลับมาที่ขาที่แขนเดินไปเพื่อเดินไปสู่เป้าหมายเพื่อจะไปหยิบเอาเสื้อเอาผ้า นะ เนี่ยคือการทำงานของ ร่างกายจิตใจเราหรือขันธ์ห้าเราเนี่ย ขันธ์ห้านี่คืออะไรนี่คือรูปธรรมรูปขันธ์ที่หนึ่งรูป เวทนาสัญญาสังขาร เวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณเนี่ย หนึ่ง สองสามสี่ห้าเนี่ยคือขันธ์ห้า แล้วมันก็ทำงาน สอดประสานกลมกลืนกันไปหมดนะ พอเรามาปฏิบัติธรรมก็คือเรามารู้จักว่าแต่ละตัวคืออะไรอะไรแล้วเราสังเกตเห็นด้วยประสบการณ์ของเราเองนี่แหละว่า อ๋อมันเย็น มันเย็น มันเย็นตัวมันเย็นก็ตัวที่บอกว่าเย็นคือ สัญญา อาการเย็นเนี่ยก็คือความรู้สึกก็เป็นเวทนา พอเราคิดจะไปหยิบเอาผ้ามาห่มอะไรเนี่ยมันก็เป็นตัวสังขารนี่แหละคือเราแยกแบบนี้ แยกให้เห็นอาการให้รู้จักอาการมันแล้วตัวไหนที่รับรู้ล่ะก็ตัววิญญาณนี่แหละ วิญญาณหรือจิตนี่แหละ ตัวที่ทำให้เรารู้อะไรต่างๆนานาเนี่ยรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจรู้อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งอะไรต่างๆเนี่ย ก็คือวิญญาณหรือจิต นี่แหละตัวรู้เป็นตัวรู้ เป็นตัวมารับรู้ เนี่ยการทำงานเป็นอย่างเงี้ย พอเราปฏิบัติธรรมแล้วเราแยกออกมาเนี่ย มันก็เป็น ก็รู้ตัวใครตัวมันก็เห็นแต่มันก็ทำงาน ร่วมกันเหมือนเดิมนะทำงานร่วมกันเหมือนเดิมแต่เป็นของใครของมันนะ ถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมมันจะปนกันอยู่เป็นเนื้อเดียวกันแยกออกไม่ได้เลยเหมือนตัวเนี้ย มีน้ำใช่ไหมกับสีเขียว เนี่ยมันปนกันเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย เราต้องไปกลั่นไปกรองมันออกมา ถึงจะได้น้ำใสๆกับสีเขียวแยกออกจากกัน การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันเรามาถลุงมาแยกแยะออกมาให้มัน เห็นว่า อะไรเป็นอะไรนี่ มันเหมือนเป็นคนละส่วนกันแต่มันก็อยู่ร่วมกันนั่นแหละแต่เราสามารถแยกมันออกได้ว่าอะไรเป็นอะไร เนี่ย นี่คือการเข้าใจตรงนี้มันก็เป็นการเข้าใจเบื้องต้นเข้าใจการทำงานของขันธ์ห้า ก็ต้องเรียนรู้ตรงนี้ไปเรื่อยๆ เห็น ว่าอันนี้คือกายอันนี้คือความคิดอันนี้คือความรู้สึกอันนี้คือความจำอันนี้คือ ตัวรู้ธาตุรู้นะ วิญญาณธาตุ ที่มันมารู้ รู้หมดรู้กายเคลื่อนไหว รู้ใจนึกคิด ก็ตัววิญญาณหรือจิตนั่นแหละ มันรู้ แล้วมันก็รู้ตัวมันเองด้วย จิตดวงหนึ่งดับไป ก็คืออารมณ์อันหนึ่งดับไป ดวงใหม่ก็เกิดขึ้นมาก็มารู้ ดวงจิตที่เพิ่งดับไปเนี่ย พอเรารู้ว่าเรากำลังโกรธเนี่ย ก็คือเป็นจิตดวงใหม่เกิดขึ้นมานะ มารู้จิตดวงเดิมที่มันมีอารมณ์โกรธ จิตมันเกิดดับเกิดดับตลอด ตัวนี้ก็เกิดดับ ตัวนี้เจตสิกเนี่ย เขาเรียกเจตสิกตัวปรุงแต่งจิตเนี่ยก็เกิดดับเกิดดับพร้อมกับจิตนั่นแหละ เกิดดับเกิดดับแต่ร่างกายนี้เกิดดับเนี่ยมันไม่ค่อยชัด ตัวจิตเกิดดับก็คืออารมณ์ความรู้สึกนึกคิดเราเนี่ยที่มันแปรเปลี่ยนไปตลอดเวลานี่แหละ หรือการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยมันเปลี่ยนไปเดี๋ยวก็ได้ยินเดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็อะไรเนี่ยมันเกิดดับจากอย่างหนึ่งก็ไปเกิดดับ ที่ทวารอื่นนี่นะ แต่เกิดดับของร่างกายเนี่ย ก็คืออย่างตอนเป็นทารกเนี่ยมันก็เปลี่ยนมาเป็นวัยรุ่นมาเป็น วัยกลางคนมาเป็นคนแก่นี่แหละมันเกิดดับเกิดดับจากทารก เห็นไหมมันคนเดิมนะแต่มันไม่เหมือนเดิมนะตั้งแต่ทารกมาจนถึงวัยกลางคนจนแก่จนตาย ดับจริงๆก็คือตอนตายมรณะ แต่มันเปลี่ยนแปลง เห็นได้ช้าไง ไม่เหมือนจิตเนี่ย เราเข้าใจตรงเนี้ยเราก็ เป็นความเข้าใจเบื้องต้นนะ เข้าใจเบื้องต้นเห็นการทำงานมันรู้จักการทำงานของมัน แล้วก็สังเกต observe ไปเรื่อยๆ observe ให้เห็นการทำงานของมัน ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีอารมณ์โกรธอารมณ์เกลียดอารมณ์ชังนะ มีค่าเท่ากันนะ กุศลอกุศลมีค่าเท่ากันนะสำหรับธรรมะเพื่อความหลุดพ้นเนี่ย ถ้าธรรมะแบบโลกีเนี่ยก็คือเราสร้างกุศลเยอะๆทำบุญเยอะๆสร้างคุณงามความดีเยอะๆแต่ธรรมะเพื่อความหลุดพ้นเนี่ยทั้งดีและเลวเนี่ย มีค่าเท่ากันก็คือว่าเป็นสิ่งปรุงแต่งทั้งนั้นเลย ตัวที่ให้ค่า ว่า อันไหนดีอันไหนเลวก็คือสัญญานี่แหละ สัญญาบอกว่าเอ้ยการกระทำแบบนี้ไม่ดีนะการกระทำแบบนี้ดีนะ แต่ตัวธรรมเพื่อความหลุดพ้นเนี่ยธรรมที่เป็นปรมัตถ์จริงๆเนี่ย ก็คือว่า ดีก็ไม่ยึด เลวก็ไม่ทำ กุศลก็ไม่ยึด อกุศลก็ไม่ทำ ทำดีแต่ไม่ยึดดี เหมือนเราทำให้สิ่งของคนอื่นให้ทานให้บริจาคกับพระกับอะไรเนี่ย ก็ให้ไปให้แล้วก็จบไป ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนไม่ได้หวังผลตอบแทน นี่แหละคือการทำที่ไม่ยึดนะแต่ทำแบบยึดก็คือว่าเราต้องการนั่นต้องการนี่อ้อนวอนขออะไรเงี้ย เราทำเพื่อหวังผล เนี่ย พอเราแยกแยะออกได้มันก็จะทำงานร่วมกันแต่มันก็จะ เป็นตัวใครตัวมันเหมือนอยู่คนละชั้นนะ แต่จริงๆมันก็ทำงานอยู่ร่วมกันนั่นแหละเหมือนคนละชั้น ที่หลวงตามหาบัวบอกว่าน้ำกลิ้งบนใบบัวนี่แหละน้ำกลิ้งบนใบบัวเนี่ย สมมติว่าตัวนี้เป็นใบบัวนะสมมติใบบัว มันมีความรู้สึกความจำความคิดมันก็กลิ้งอยู่บนใบบัวนี่แหละกลิ้งอยู่บนใบบัวเนี่ย ความรู้สึกความคิดความจำหรืออารมณ์เราเนี่ยอารมณ์เนี่ย มันก็กลิ้งอยู่บนใบบัวนี่แหละ แต่มันไม่ไปแปดเปื้อนกับ ตัวเนี้ย ตัวใบบัวน้ำมันก็กลิ้งไปไม่ว่าจะเป็นน้ำสะอาดน้ำสกปรกโสโครกอะไรก็ตามเนี่ยมันก็กลิ้งกันไม่แปดเปื้อนกันไม่ทำให้ใบบัวมันเปียก ได้ อันนี้ก็เหมือนกันตัวเจตสิกหรือความคิดความจำตัวความรู้สึกเนี่ย ตัวปรุงแต่งอะนะตัวเนี้ยตัวมาปรุงแต่งจิตเนี่ยมันก็ทำงานร่วมอยู่กับจิตนี่แหละกลิ้งอยู่บนจิตนี่แหละ แต่มันไม่ทำให้จิตเศร้าหมองมัวหมองไปได้ไง พอเราเข้าใจเราแยกแยะมันออกได้เนี่ยมันก็กลิ้งทำงานอยู่บนใบบัวเนี่ยอยู่บนจิตนี่แหละ แล้วทุกอย่างก็ทำงานอยู่ อาศัยร่างกายเป็นที่อยู่นะ นี่แหละ พอมันเห็นธรรมชาติที่เขา ทำงานของมันเองไง พวกนี้เป็นธรรมชาติที่ธรรมชาติเขาสร้างสรรค์ขึ้นมานะ รูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย หรือขันธ์5หรือร่างกายจิตใจเรานี่แหละพูดง่ายๆ มันเป็นธรรมชาติที่เขาสร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วมันก็ทำงานของมันเองไงถ้าสังเกตไปเรื่อยๆจนเห็นว่ามันเป็นของมันเองมันทำงานของมันเองทุกอย่างมันทำงานตามหน้าที่ของเขาเอง ร่างกายเขาก็ทำงานตามหน้าที่เขา วิญญาณเขาก็ทำงานตามหน้าที่เขา เวทนาหรือความรู้สึกเขาก็ทำงานตามหน้าที่เขาความจำหรือสัญญาเขาก็ทำงานของเขา ตามหน้าที่เขาสังขารทำตามหน้าที่เขาสังขารหรือความคิดเขาก็ทำตามหน้าที่เขา เขาทำงานของเขาเองเขารู้หน้าที่ไม่ต้องไปบอกไปสอนไม่ต้องไปกำกับไม่ต้องไปอะไรของเขาเลยเขาทำงานของเขาเองไง พอมันมาเข้าใจตรงนี้มันเห็นตรงนี้นะมันเห็นตถาตาเลยนะตถาตาคือความเป็นเช่นนั้นเองธรรมชาติเขาเป็นเช่นนั้นเองนี่แหละตัวตนเรามันถอนออกตรงนี้แหละ มันจะถอนออกเพราะว่า มันเป็นธรรมชาติที่เขาทำงานของเขาเองเขาเป็นของเขาเองแล้วมันมีเราตรงไหนอ่ะ มันมีเราตอนไหนอ่ะ ฟังมานี่มันมีความรู้สึกว่ามีเราไหม ที่ฟังมาจนตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้ มันมีไหม ถ้ามีก็มีก็รับรู้ไป ก็วิญญาณนั่นแหละมารู้ว่า มันมี ตัวที่ว่ามีเราก็คือสังขารมันปรุงขึ้นมาไง ก็แค่นั้นเอง เพราะ ถ้าตัวเรามันยังไม่หมดมันก็ยังมีอยู่ ก็แค่รับรู้แค่เห็นมัน อย่าไปตกใจ ก็สังเกตมันไปเรื่อยๆจนมันหมดมันเหือดแห้งไปเอง ก็ธรรมะมันถึงได้มีหลายระดับไงพระพุทธเจ้าท่านถึงได้บอกว่าเป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ไง แค่เรามาเข้าใจเบื้องต้นเนี่ยเห็นตถตาว่ามันเป็นทำงานของมันเองแล้วก็เข้าใจระบบการทำงานของขันธ์ห้าเนี่ย เห็นตถตามันเป็นของมันเองเนี่ย มันก็เกิดดวงตาเห็นธรรมแล้วโสดาบันแล้ว เนี่ย นี่สรุปแบบภาคปฏิบัตินะไม่ได้เอาทฤษฎีมาอธิบายนะ ถ้าเอาสิ่งสมมุติบัญญัติภาษามาอธิบายเนี่ยมันก็ ยุ่งยากวุ่นวายไปอีก เอา แค่นี้แหละ